มาอีกหนึ่งเรื่องราวครับช่วงนี้ที่วัดโพธิ์ทองนะครับในพิธีการบำเพ็ญพระกุศลถวายผ้าพระกฐินพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมฮะให้นายอินจันทร์บุราพันธ์ครับรองราชเลขาธิการเป็นผู้แทนพระองค์ภายในงานจะเป็นยังไงเชิญชมครับ
พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นายอินจันทร์บุราพันธ์ รองราชเลขาธิการเป็นผู้แทนพระองค์ ในการบำเพ็ญพระกุศลถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดโพธิ์ทอง แขวงบางมด เขตจอมทอง กรุงเทพมหานคร โดยมีพระครูวิสิฐพิทยาคม เจ้าอาวาสวัดโพธิ์ทองเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ โดยนายอินจันทร์บุราพันธ์ รองราชเลขาธิการได้อัญเชิญผ้าพระกฐิน จากนั้นพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์สมโภชผ้าพระกฐิน และเข้าสู่พิธีถวายผ้าพระกฐินแด่พระสงฆ์ ต่อมาคณะเจ้าภาพ คณะญาติธรรม และพุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธา ได้ร่วมถวายกฐินสามัคคีโดยพร้อมเพรียงกัน สำหรับปัจจัยที่พุทธศาสนิกชนได้ร่วมถวายกฐินสามัคคีในครั้งนี้นั้น จะได้นำปฏิสังขรณ์บูรณะทำนุบำรุงศาสนสถานภายในวัดโพธิ์ทอง และสมทบทุนการศึกษาแก่เด็กยากไร้ ทุนเลนแก้วตาเทียม และจัดซื้อเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลและมูลนิธิต่างๆต่อไป
อิ่มบุญกันนะครับกับภาพบรรยากาศในพิธีการบำเพ็ญพระกุศลถวายผ้าพระกฐินพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่วัดโพธิ์ทองนะครับ
ช่วงนี้ก็หน้ากฐินเนาะเพราะฉะนั้นก็ผมว่าวัดไหนใกล้บ้านเราอะแล้วเขามีจัดงานอย่างเงี้ยเราก็เข้าไปร่วมบุญซะหน่อย
ครับ ครับ ครับผม
นะถือว่าเป็นบุญใหญ่เหมือนกันนะครับ
นะ